สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ โฟร์ Channel ตามกระแสข่าวนะคะ ก็จะมา แนะนำการเช็ค สาม สถานะของคน สาม กลุ่มนะคะ จะได้เงินเยียวยา ห้าพัน นั้นหรือไม่อย่างไรนะคะสำหรับ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะคะ ก่อนจะไปลงรายละเอียดนะคะ ขอฝากช่อง โฟร์ Channel ตามกระแสข่าวนะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไปนะคะ จากกรณีนะคะที่มีการเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะ มีหลายคนที่ตกเกณฑ์เราไม่ทิ้งกันนะคะ จะต้องยื่นอุทธรณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ล่าสุดมีรายงานบอกว่าผู้ที่ลงทะเบียนนะคะ มีทั้งสิ้น ยี่สิบแปด ล้านคนนะคะ แต่หากคนที่ลงทะเบียนซ้ำซ้อนเหลือ ยี่สิบสามจุดห้า ล้านคนนะคะ แล้วก็มีคนที่ผ่านฐานข้อมูลกรมการปกครองเนี่ย ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคน แล้วก็ไม่ผ่านฐานข้อมูลอีก หนึ่งจุดแปด ล้านคนนะคะ และสุดท้ายกลุ่มที่อยู่ระหว่างพิจารณาทั้งหมด หกแสน คน ดังนั้นนะคะ ในจำนวน ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคนนะคะ เราแบ่ง เป็นคนที่มีสิทธิ์และไม่มีสิทธิ์เป็น สาม กลุ่ม ดังนี้นะคะ สำหรับคน สาม กลุ่ม สาม สถานะนะคะ ให้เช็คตัวเองนะคะ ว่าตัวเองอยู่กลุ่มไหนกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มสีเขียว กลุ่มที่สองคือกลุ่มสีเทา และกลุ่มที่สามคือกลุ่มสีแดง เผยนะคะ บอกว่าแต่ละกลุ่มนั้นจะมีโอกาสได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน หรือไม่ และต้องทำอย่างไร เราไปดูกันทีละข้อนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอแนะนำหน้าเว็บไซต์ของ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ตอนนี้นะคะ เพิ่มมาอีก สี่ เมนูนะคะ เป็นเมนูที่ หลังจากที่เราได้ผ่านการพิจารณาแล้วนะคะ ปุ่มล่างสุดซ้ายมือนะคะ เป็นเมนูยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ กลุ่มนี้จะได้เฉพาะผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ แล้วก็ต้องการที่จะยื่นทบทวนใหม่เท่านั้นนะคะ เราสามารถ เข้ามา ลงทะเบียนใหม่ได้อีก เป็นการทบทวนสิทธิ์นั่นเองนะคะ ถัดมาเป็นเมนูยกเลิกการลงทะเบียนด้านบนขวามือสีแดงนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่ซับมิตไปแล้วแล้วรู้ตัวเองนะคะ ว่าตัวเองไม่เข้าเกณฑ์ ในการขอรับสิทธิ์ สามารถที่จะมากดปุ่มยกเลิกตรงนี้ได้นะคะ ถัดมา ปุ่มสีเหลืองนะคะ เป็นเมนูเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินนั่นเองนะคะ ตรงนี้เฉพาะผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้ว แต่ว่าเลขบัญชีนะคะ ที่จะให้ทางรัฐนั้นโอนเงินเข้าไม่ตรงกับ ชื่อนั่นเองนะคะ สามารถเข้ามาลง หน้าบัญชีนั่นเองนะคะ ส่วนอีกเมนูสุดท้ายคือเมนูใช้ข้อมูลเพิ่มเติม ตรงนี้นะคะ ใครที่ได้รับเมสเสจนะคะ บอกว่าให้ขอข้อมูลเพิ่มเติมให้รีบเข้าไปลงทะเบียนตรงนี้ แล้วก็แนบสิทธิ์ของตัวเองว่ามีอะไรบ้างที่ทางรัฐขอไปนะคะ แล้วก็รีบ submit เพื่อที่จะได้พิจารณาต่อไปนะคะ ทีนี้นะคะเรามาลงรายละเอียดว่ากลุ่มที่หนึ่งนั้นนะคะ ก็คือกลุ่มที่เป็นสีเขียวนั่นเองนะคะ ทั้งหมด สี่จุดสอง ล้านคน กลุ่มนี้คือกลุ่มที่ผ่านเกณฑ์แล้วก็ได้รับเงินเยียวยาไปแล้วนะคะ ทั้งหมด สามจุดสอง ล้านคนตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งกระทรวงการคลังนะคะ จะมีการทยอยโอนเงินทุกวัน และคาดว่าอีก หนึ่ง ล้านคนนะคะ จะได้รับเงินเยียวยาภายในสัปดาห์นี้นะคะ ถัดมากลุ่มที่สองก็คือกลุ่มสีเทา หกจุดสาม ล้านคน คนกลุ่มนี้คือกลุ่มที่กระทรวงการคลังนะคะ ขอข้อมูลเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ มีทั้งหมด สี่จุดสี่ ล้านคนที่เข้าไปกรอกแล้ว เหลืออีก หนึ่งจุดเก้า ล้านที่ยังไม่กรอกนะคะ สำหรับคนกลุ่มนี้นะคะ อาจจะถูกปัดไปเป็นกลุ่มสีเขียว ก็คือผ่านเกณฑ์และกลุ่มสีแดงก็คือไม่ผ่านเกณฑ์ และหากใครนะคะที่ถูกปัดเป็นกลุ่มสีแดง ท่านสามารถขอทบทวนสิทธิ์ได้ก็คือเข้าไปกรอกรายละเอียดข้างหน้าที่เว็บไซต์ข้างหน้าที่มีปุ่ม นะคะ ก็คือการขอทบทวนสิทธิ์ลงทะเบียนใหม่อีกครั้งนะคะ ดังนั้นเรานะคะถ้าได้รับเมสเสจกลุ่มสีเทานี้จะต้องรีบเข้าไปกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะได้ดำเนินการต่อไปนะคะ สำหรับอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ คือกลุ่มสีแดงนะคะ กลุ่มสีแดงนี่คือชัดเจนเลยว่าไม่ผ่านเกณฑ์นั่นเองทั้งหมด สิบจุดหก ล้านคนนะคะ มีการแจ้งผลไปแล้ว สี่จุดเจ็ด ล้านคน ส่วนที่เหลือจะส่งข้อความแจ้งว่าไม่ผ่านในสัปดาห์นี้ให้หมด คนที่ไม่ผ่านสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ในหัวข้อขอยื่นทบทวนสิทธิ์นั่นเองนะคะ สำหรับใครนะคะที่ มีอยู่ในกลุ่มสองกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเรานะคะ ก็คือกลุ่มสีเทาและกลุ่มสีแดง ให้เช็คของตัวเองนะว่าได้ message ไหม ถ้าได้ message ให้รีบกลับไปทำลงทะเบียนใหม่สำหรับคนกลุ่มสีแดงเข้าไปขอยื่นทบทวนสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับกลุ่มสีเทาก็ให้รีบแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปในทางรัฐจะได้ตรวจสอบข้อมูลกันต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ใครนะคะที่มีข้อสงสัยหรือคำถามอื่นๆเพิ่มเติมสามารถ โพสต์ไปใต้คลิปนี้ได้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะเข้ามาตอบให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ